โอเค ก็สวัสดีครับ ฟู วันนี้ก็มาเจอกับผมไตเติ้ลฮัฟฟูนะครับ เอาล่ะในวันนี้ในเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็ได้ทำการภารกิจสร้างบ้านเสร็จแล้วนะ วันนี้ก็ผมก็ได้ค้นคิด โคตรพ่อโคตรแม่นานมากเลยนะ เอาละวันนี้ก็ผมก็คิดออกแล้ววันนี้ผมจะมาทำภารกิจอะไรกันดี วันนี้ก็เราจะมา ทำ ฟาร์มกันดีกว่านะ วันนี้ก็เราจะหาพื้นที่ในการทำฟาร์มกันดีกว่า โอเค จะไม่เสียนาฬิกา ถ้าอยากเราจะมาเริ่มทำฟาร์มกันดีกว่า วันนี้ผมก็ได้ค้นคิดว่าเราจะเอา ตรงนี้ดีกว่านะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะติดกับแม่น้ำต่างๆมากมาย แล้วตรงนี้เราจะต้องเพิ่มพื้นที่สักหน่อย อาจจะขรุขระบ้างนิดนึงก็ไม่ค่อยเป็นไร แต่ว่าเราจะเอาติดกับตรงนี้ จะได้ไม่ต้องไปไกลมากๆมายเอาล่ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า let's go โอเค อย่างแรกเราก็ต้องทำครัวก่อน แต่ว่าเราจะเริ่มทำครัวกันไม่ได้ เราก็ต้องขุดหินหาก่อน เราจะหาหินเยอะๆ โอเค เราจะเอาประมาณสักครึ่งตรงนี้ก่อนนะ โอเค เราจะมาเริ่มกัน let's go เจอ emerald วะ โอ้ย 2 อันเลยเหรอ บ้าไปแล้ว ก็แรกๆก็จะเอาพอแค่นี้ก่อนนะ โอเค เราจะมาเริ่มทำผัวกันเลย ที่ตักดิน โอเค เราเริ่มการสร้างไม้ปุ๊บ โอเค เราจะประมาณสัก 3 อันแรกๆก่อน โอเค ปุ๊บ จะทำไงต่อ โอเค เรามาเริ่มขุดกันเลยดีกว่า เราจะเอา ตรงนี้เป็นกลางแล้วกันนะ เอาตรงนี้คือส่วนครึ่งของมันนะ ไม่ได้สิ โอเค งั้นเอาตรง เอาที่มันใกล้ๆ เอาตรงนี้มันก็ได้นะ เราจะไม่ได้ไปไกลไหนก็ได้ แต่อยากได้แบบฟาร์มใหญ่ๆเลย โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยคิดทีหลัง โอเค แล้วก็ขุดดินตรงนี้ครบแล้ว ต่อไปก็ขุดหินมั่งดีกว่านะ นี่เหมือน เปิดกดอะไรพลาดไป แต่ช่างเถอะ โอเค เราก็ ตรงนี้เสร็จแล้ว ต่อไปก็เราจะขุดหิน เราจะแบ่งครึ่ง เอาประมาณสัก เลยตรงนี้ก็พอ โอเค อย่างแรกไปทำครัวก่อน ก็ค้างใจเย็นพี่ รอพี่อย่าเพิ่งค้าง แต่ก็ลืมไปเลยเนี่ย เราจะสร้างกล่องเก็บของ จึ๊บจึ๊บโอเค เราจะเอากล่องไว้ไหนกันนี่ ใช่แล้วไว้นี่ดีกว่า จะได้ไหมไม่ใช่กล่องเอาไว้เก็บพวกใช่โอเคเรามีก่อนนะโอเค เอ๊ะเดี๋ยวดิกูว่า หอหินยังอยู่โอเคมา เราสร้างไม้ก่อน แล้วก็ ที่พัว pickaxe อะไรสักอย่างเลยช่างแม่ง โอเคไป เอาละมาเริ่มขุดกันเลย หมดพอดีเลย เหลือ2อัน ชึบ ชึบโอเคก็ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราจะเอา เห็นว่าวางไปตั้ง3อัน1 2 3เราจะเอาโซนนี้เป็นกลาง แล้วจะยาวทอดไปถึง ตรงนี้ก็พอ โอเค แล้วก็ ยาวสุดก็เอาตรงนี้ก็พอ เอ๊ะมันก็ไม่ตรงกับตรงโน้นดิ เดี๋ยวดูวะ นี่ใช่ไหม ชึบได้ปะ ห่างอีกเบาเดียว โอ้ยวางยากจัง โอเคเต็มมือถือเนาะโอเคเราจะเอาประมาณส่วนแบบนี้นะ โอเค อย่างแรกก็เราก็ต้องขุด สร้างไว้ก่อน ไป ชิว ชิว ต้องเอาอาหารรอ ไก่ไหม มานี่มานี่มานี่มา มานี่เร็ว มานี่เร็ว โอเค มาสร้างอันนั้นไว้ดีกว่า ใช่แล้ว เอานี่ติดตัวไว้ จึ๊บโอเค แล้วก็สร้างตัวนี้ โอเคจะได้ขุดเร็วกว่า โอเคแล้วก็ขุดตรงนี้เรียบร้อยแล้วต่อไปก็เราจะเอาส่วนตรงนี้ ขุดออกแล้วก็เอามาถมด้วยดิน โอเค ดูกันเลยไป ไล่กัดแกะนี่หว่า โอ้ขอบใจนะเจ้าไก่น้อยเจ้าไม่ใช่เจ้าหมาน้อย โอเคฉันขอแล้วกันนะ เหมือนวิ่งข้ามหินข้ามตรงนั้นได้สุดยอดเลย แต่ โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เราจะไปเอาดินจากในบ้านแล้วมาถมกันเลยดีกว่า แต่ส่วนนู้นก็ไว้ทีหลังแล้วกันนะ ถ้าแร่เหล็ก ครบ3 อันพอดีก็จะได้ถังน้ำ ได้อย่าง ดีเลยทีเดียว สร้างเผื่อไว้ก่อน โอเคเรามีดินพร้อม เรามีดินสำรองพร้อม อาหารไว้นี่ ส่วนพวกแร่เอาไว้นี่ นี่ก็ด้วย ขนแกะด้วย เอาหิน64ไปเก็บไว้ โอเคเรียบร้อย ไม่รู้ว่าจะตกดินเมื่อไหร่นะ อึ๊บโอเค เรามาเริ่มกันเลยไป มันจะตกดินนะ เราสักตรงนี้ แถวหนึ่ง ตกไวแท้เนาะ ต้องเอาเตียงไปแล้ว ก็ตก เข้าบ้าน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  อย่าให้มอนเกิด ลำบากแน่ทีนี้นอนเอ้ย ก็ผ่านไปอีกวันหนึ่ง โอเค เรามาถมดินกันต่อดีกว่า ตรงนี้ นี่ไง มีอยู่ ชึบชับชึบโอเคแล้วก็ทำตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็สัตว์เยอะจริงๆเลยขอแล้วกันนะโกเมเน่ เจ้าหมูน้อย โกเมเน่ โกเมเน่ โอเคจุบวะจุบ ชุบชับ ชุบชับชับเปลี่ยนนิ้ว โกเมเน่เจ้าหมูน้อย โอ้จะแก่เกิดอีกแล้ว โกเมเน่ปรับ โอเคแล้วก็ทำเขตตรงนี้เสร็จแล้วต่อไปก็เราจะสร้างหลุมกันนะ เราจะสร้างหลุมแบบอย่าง เอาแบบให้พอเข้าใจ แบบนี้แล้วกันเพราะว่าถ้าน้ำถังเดียวอ่ะมันจะได้พื้นที่หลายส่วนเลย แต่จะเอาช่องละ3 1 2 3แล้วก็4 1 2อันเนี้ยจะได้อยู่ ถึงจะไม่พอดีอะไรก็ตามแต่ก็ไม่เป็นไร โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคก็เรียบร้อยแล้วต่อไปก็เราจะมาหาเหล็กแร่กันแร่เหล็ก จะมาทำถังน้ำกัน ก็ได้เจอแล้วตรงโน้นส่วนหนึ่ง อยากรู้ว่ามันจะได้กี่แร่ ดูก่อน โอ้โห จริงดิ แร่เดียว What the fuck สถานการณ์เริ่มพลิกผันแล้ว โอเค เราก็จะมาลองเสี่ยงๆกันดีกว่า เราจะไปหาแร่ ที่เหมืองกัน โอเคเทปเพียบพร้อมแล้ว กินข้าวก่อน น่าจะไม่ได้แล้ว เราก็สร้างอาหารก่อนทำอาหารลองฉุกเฉินไว้ดีกว่า โอเค เรามาทำอาหารฉุกเฉินกัน โอเค เราก็หามาได้เรียบร้อยแล้วนะ เอาล่ะเราจะไปหาที่เหมืองกัน Let's go เจอชาวบ้าน มีของอะไรไหม เอ๊ะว่าไงอ๋อว่าไงมีของอะไรขายมั่ง นี่เนี่ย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  ตายซะ นี่เนี่ยนี่เนี่ย เออนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยตายซะ ไม่รู้ว่ามาขายอะไรก็ไม่รู้ แลกเพชรกันแล้วได้ต้นหญ้า ท้อเลย ก็ไม่แน่ เอาละเราจะไปที่เหมืองกันเลยดีกว่า อ๋อตรงนี้มีแกะด้วยเอ้ยไม่ใช่ น่าลองหาสำรวจตรงนี้ก่อน เอ้ยเจอแล้ว อยู่ทางนู้นโอเคเราไปดูดีกว่า จึ๊บ ไม่ต้องถึงขั้นไปเมืองก็ได้นะเพราะตรงนี้มันแถวแบบ แถวเมืองง่ายๆโอเคแถวเนินหิน แหละ เฮ้ยครบแล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคไม่ต้องไปไกลแล้ว โอเคเรานี่มา ระหว่างรอก็เราทำไอ้นั่นดีกว่า ทำครัว โอ้ทำโล่ได้เลยเนี่ยแต่ว่าไม่เอาดีกว่า โอเคได้แล้ว ต่อไปก็สร้างถังน้ำ ปุ๊บเรียบร้อยโอ้ตกกลางคืนแล้วสิ นอนดีกว่ายังไม่มา รอสักแป๊บ บ้านแสนสุข โอเคโอเคนอนดีกว่า เช้าวันที่สดใสของวัน ถัดไป โอเค แล้ววันนี้ก็เรามี นิวพร้อม โอเค เรามา ตักน้ำกันเลยปุ๊บ โอเคเสร็จแล้ว เฮ้ยเจ้าหมู ที่นี่เวทีของฉันออกไปซะ หมูฮ่าฮ่าฮ่า โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่เรียบร้อยเกินไป ยังขาดภารกิจอยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือเราก็ต้องทำ ขุดพลั่ว เราจะขุดพลั่วแบบไฟฟ้าแลบอยากเห็นใช่ไหมล่ะว่าไฟฟ้าแลบมันเป็นยังไงนะ โอเคนะ3 2 1เริ่มได้ นี่เป็นไงล่ะโคตรไฟฟ้าแลบเลยเป็นไงโคตรเท่ใช่ไหมล่ะเห็นไหม นี่แหละเริ่มน้ำจะเริ่มขึ้นแล้วจะได้หลายร้อยเลยอยากเห็นความเร็วแบบสุดๆแบบ ถึงนู่นอะทีเดียวเลยอะ แบบหมดหน้าเลยอะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูโอเคนะ3 2 1ไป เป็นไง โคตรเร็วโคตร The Flash เลยเห็นไหมล่ะ ผมแล้วไม่ผมไม่ขี้โม้ <laughs> เอาละก็ได้เสร็จแล้วแต่ว่ามันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังขาดอยู่ที่แรกๆเคยบอกว่าไว้มี2อย่างแต่ว่าไม่ใช่ มี3อย่าง ก็คือรั้วกั้นกับ หา หญ้าปลูกผักโอเค เราก็มันจะหาไม่ช่วงไม่หายากมาก ประมาณแบบนี้อาจจะ drop ได้ นี่ไง drop ได้แล้วอันหนึ่ง เราจะเอานี่ จะสร้างให้เต็มเลย แต่ค่อนข้างที่ใช้เวลานานมาก โอเคเราไปกันเลยดีกว่า let's go ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าการที่เราขุดหญ้าใช่ไหมมันโอกาสดอกมันยากมาก งั้นก็เอาภารกิจสุดท้ายกันดีกว่านะขออันนี้ยกเลิกแล้วกันนะ มันโอกาสมันยากมาก เรามันไม่ง่ายนะมันไม่ยากด้วยนะ โอเคงั้นไปกันเลย นอนดีกว่า ก็ผ่านไปอีกวันหนึ่ง เช้าวันสดใสโอเค แล้วก็มาปลูกหญ้ากันดีกว่า แต่ถ้าปลูกหญ้าก็มันก็ พอเวลาตกปลูกโตใช่ไหม แล้วมันก็จะ ขยายหญ้าไปเรื่อยๆนะ มันจะขยายไปเรื่อยๆแหละ โอเคเอาประมาณแค่นี้แล้วกันนะโอเคก็เราจะมาสร้าง รั้วกั้นดีกว่า แต่ผมก็มีวิธีคิดออกแล้วว่าจะเอา รั้วกั้นแบบไหนกันดี โอเค เรามีวิธี แต่เราต้องใช้หินเยอะมาก โอเค อาหารไว้โน่นอาหารไว้โน่น นี่ก็ด้วย เอาหินมา หิน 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 โอเคเราจะอธิบายสั้นๆแบบเข้าใจก็คือเราจะสร้างรั้ว ประมาณ แบบนี้ ทุกคนจะแปลกว่าอารามีไว้ทำไมอย่างนั้นเหรอเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันโอเค <laughs> ถ้าจริงๆความคิดส่วนตัวของผมก็คือว่า ถ้าจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม อีกเราก็จะมีรั้วกั้นแบบรั้วบนตรงนี้จะเป็นรั้วกั้นและส่วนตรงนี้เอาไว้แบบทางเดินได้ เป็นไงเก็ตปะโอเคน่าจะเก็ตอยู่มั้ง หมายถึงผมมาเก็ตหรือเปล่า โอเค โอเค เรามาเริ่มทำกันเลย ไป โอเคเรียบร้อยแล้วก็จะได้รู้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะสร้างอีกชั้นหนึ่ง เอ๊ะมันจะเหมาะดีป่าวะ ไม่เหมาะไม่เหมาะ ขุดดีกว่า โอเค เรียบร้อย งั้นก็มาเริ่มกันเลย อีกตั้งยาวไกลเหลือเกิน แต่ก็เราจะใช้วิธีสุดๆหนึ่งนะ อย่างตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นไม้ ตรงนี้จะเป็นบล็อก ประมาณสัก3 1 2 3 แล้วก็ขุดตรง แล้วก็ขุดตรง นี้ แบบนั้นแหละ สร้างบันได ใช่ สร้างบันได โอเค เราก็จะสร้างบันได แต่เราต้องใช้ไม้ โอเค ชึบชึบโอเค เรียบร้อย 1 2 3โอเค นี่ก็ได้แล้ว โอเค แล้วก็ไปหาหินกันดีกว่า เท่านี้ก็เจ้าแกะก็ไม่รบกวนเราแล้ว อะไรนี่ เอ้า มีอันนึงนี่หว่า ลืมดู โอ้ พระเจ้าจอร์จ แต่ช่างมันเถอะ แต่ไม่เป็นไร โอเค เราไปลงนี่ดีกว่า ครุงครุงคริง โอเค เราก็เริ่มตรงนี้ ไป น่าจะสร้างผิดพลาดหน่อยนึง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ โอเค เรียบร้อยแล้ว yes โอเค เราก็ได้ตรงนี้เสร็จแล้ว ต่อไปก็ รั้วกั้นตรงนี้ได้ป่าวะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวค่อยๆทีหลังแล้วกันนะ โอเค ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว ไป อยู่ไหนวะ เอามาทำไมเนี่ย โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ ไว้ค่อยว่างๆไว้ค่อย ทีหลัง ชึบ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 ปั๊บ เพื่อเหยียบเอา เพื่อเหยียบซะงั้น แค่แบบเผลอไปโดดแบบเผลอโดดพลาดนิดเดียวก็ ไอ้นั่นซะแล้ว ชึบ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  เยี่ยมเสร็จสักที เฮ้ เท่านี้ก็จะได้ ฟาร์มเรียบร้อย โอเคก็ได้ทำการภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะก็จะได้ ฟาร์มประมาณ เนี่ยนะ โอเคก็ ขอบคุณที่มา ดูช่องคลิปผมนะครับถึงผมจะเป็นมือใหม่ก็ตามแต่ก็พยายามจะทำคลิป ให้ดีมีคุณภาพให้ดีที่สุดและไม่ฝืนตัวเองเกินไปนะโอเคตอนนี้ผมก็จะเริ่มเพลียกันแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับฟู อย่าลืมนี่ บายบาย เอ้ยต้องเอาทางนี้สิ นี่ต้องหันทางนี้บายบายด่าไม่แทงหัววะน่ะ <laughs> โอเคบายบาย